หาไปหามาเจองูครับ นี่ครับงู ตกใจเลยครับเจองู เช้านี้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ผมเปิดกรง จะเอาผักมาให้อีกัวน่ากิน อีกัวน่าเหลืออยู่ตัวเดียวครับเหลือแต่เจ้าส้มครับนี่ครับ ส่วนเจ้าเหลืองเนี่ย ไม่รู้หลุดออกไปตรงไหน เดี๋ยวผมต้องดูนะครับว่าตรงกรงเนี่ยมันมีรอยมีรูตรงไหนหรือเปล่าเจ้าเหลืองถึงหลุดไปได้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำการตามหาเจ้าเหลืองนะครับ บริเวณนี้เป็นสนามหญ้านะครับมีต้นไม้และต้นหญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็นบริเวณที่กรงอีกัวน่าอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาแถวๆนี้ก่อนนะครับหาละแวกนี้ก่อนเน้นใกล้ๆกรงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มหาแถวๆพุ่มไม้ใกล้ๆกรงก่อนนะครับ ดูนะครับว่าแถวๆนี้มีน้องหรือเปล่า เพราะตรงนี้เนี่ย มีกระถางต้นไม้เยอะมากเลย แล้วก็มีหญ้าเยอะแยะไปหมดเลยครับ เดี๋ยวลองหาโซนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็นโซนๆไป มันก็โชคดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็น Albino ตัวสีเหลืองมันจะเห็นง่ายหน่อย แต่ก็ลำบากเหมือนกันครับเพราะน้องก็ตัวเล็ก ตัวเท่านิ้วชี้เองครับตัวเล็กมากครับ มีเจ้าเจแอนนะครับมาช่วยหาเจแอนช่วยหาในโลก อีกัวน่าตัวสีเหลืองเจแอนแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหาตามต้นไม้ดูนะครับต้นพวกต้นเตี้ยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เช้าอยู่ เพราะตอนเช้าๆเนี่ยอีกัวน่าเนี่ยชอบมาตากแดด เผื่อจะเจอน้องตามต้นไม้เตี้ยๆนะครับ เดี๋ยวโซนนี้ไม่มีเดี๋ยวมาโซนนี้ต่อครับ ช่วงนี้ที่อุดรธานีเนี่ยฝนตกทุกวันนะครับ หญ้าที่บ้านกับต้นไม้นี่ขึ้นเยอะมากเลยครับ มาดูโซนนี้ต่อนะครับ โซนนี้ก็รกเหมือนกัน พยายามมองหานะครับ ยังไม่เจอวี่แววเลยครับตอนนี้ น้องตัวเล็กมากครับแจนไปดมกลิ่นสิ เจออะไรแปลกๆเห่าเรียกเลยนะแจน แล้วโซนนี้ต้นไม้เยอะด้วยนะครับ และแถวกรงอีกัวน่าเนี่ยที่ผมมาตั้งไว้เนี่ยจะมีต้นไม้เยอะมาก โอ้ต้องหากันเยอะเลยล่ะครับเพราะน้องตัวเล็ก แถวนี้ต้นไม้เยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่มาแถวนี้นะครับ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอวี่แววเลย เดี๋ยวถ้าตอนกลางวันเนี่ยเราไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาส่องไฟตอนกลางคืนนะครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยอีกัวน่าเนี่ยจะนอนอยู่กับที่ ถ้าเรามาส่องไฟเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับ เพราะว่าน้องตัวสีเหลือง มันจะไม่ขยับไปไหนมันจะเห็นง่ายกว่า โซนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยครับโซนนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูตามกระถางนะครับ แถวกรงเนี่ยหญ้าก็ขึ้นรกด้วยนะครับ หายากมากเลยครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ใกล้ๆกรงน้องที่สุดนะครับ เมื่อคืนเนี่ยตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ยผมก็ยังลงมาเล่นกับน้องอยู่เลยนะครับ น้องก็นอนหลับไม่ขยับไปไหนเลย ตอนเนี้ยเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าผมว่าน้องอ่ะน่าจะหลุดไปประมาณเช้าๆนี่แหละครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยอีกัวน่าเนี่ยจะนอนเฉยๆไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ คิดว่ากลางคืนไม่น่าจะหลุดได้น่าจะหลุดตอนเช้าๆนี่แหละครับ เพราะตอนเช้าๆเนี่ย เจ้าเจแอดเนี่ยชอบมาเดินป้วนเปี้ยนแถวกรงผมว่าน้องน่าจะตกใจ พอตกใจปุ๊บ ก็คงจะมุดกรงหนีครับคงจะมีรูสักรูหนึ่งเนี่ยครับออกแล้วก็ออกตามรูนั้นแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาหาแถวๆนี้กันก่อนนะครับ สันนิษฐานหาต้นไม้สันนิษฐานว่าหาต้นไม้ใกล้ๆกรงน้องก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ใกล้ๆกับต้นนี้จะเป็นต้นมะม่วงเล็กๆนะครับนี่ครับต้นมะม่วงเล็กๆเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะครับเผื่อน้องมาเกาะ เพราะตอนเช้าๆเนี่ยอีกัวน่าเนี่ย ชอบมาตากแดดครับตากแดดเช้าๆเดี๋ยวเราลองมาดูตามยอดไม้นะครับหรือต้นไม้เตี้ยๆเล็กๆนะครับ อาจจะมีสิทธิ์เจอน้องอยู่นะครับ ผมว่าน้องตัวเล็กครับน่าจะไปไหนได้ไม่ไกลครับ เดี๋ยวเรามาหาแถวๆนี้กันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนแปลงผักตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจออะไรเหลืองๆเลยนะครับ ต้นหญ้าเยอะมากครับ ดูนะครับต้นหญ้า เดี๋ยวผมหาตาม ท่อนไม้ขอนไม้ก่อนนะครับ เพราะคิดว่าต้นหญ้าเนี่ยน้องไม่น่าอยู่แถวต้นหญ้านะครับ น้องน่าจะเกาะตามกิ่งไม้ท่อนไม้พวกนี้มากกว่า เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับไล่ๆหาดูนะครับ ยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าละแวกเนี้ยเจ้าเจแอนนี่นะครับ เจแอนเนี่ยมาดมนะครับ มาดมอยู่หลายรอบเลย นี่ครับเจแอน ผมก็เลยจะมาหาแถวๆนี้นะครับเพราะเจแอนดมแถวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับยังเงียบอยู่ ไม่มีเหลืองๆเข้าตาเลยครับตอนนี้ และตรงเนี้ยหญ้าเยอะมากครับ ยุงเยอะด้วยครับ ทั้งหญ้าทั้งยุงอุปสรรคเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆหาไปนะครับ พยายามหาไปเรื่อย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ค่อยๆหานะครับ มีเวลาหาทั้งวันครับ ตอนนี้ผมมาหาแถวหญ้านะครับ หญ้าแถวแถวกรงน้องนะครับ หญ้าเนี่ยขึ้นสูงมากเลยครับ ยังไม่เจอนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เพราะต้นเนี้ยก็อยู่ใกล้ๆกับกรงน้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองหาที่ต้นนี้กันนะครับ ขอให้อยู่ต้นนี้นะครับ โหแต่ต้นเนี้ย ต้นไม้ขึ้นเยอะมากนะครับ เป็นพุ่มนะครับ กิ่งเยอะมาก ยังไม่เจออะไรเหลืองๆเลยนะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับ เปียกชุ่มกันหมดเลยครับ ตอนนี้ ยังไม่เจอนะครับเหลืองๆตามยอดก็ยังไม่มีนะครับ เพราะตอนนี้เราก็เราก็หาพวกต้นไม้ที่อยู่ละแวกใกล้ๆกรงก่อนนะครับ เริ่มหาแถวๆนี้ก่อน เพราะคิดว่าน้องน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ น้องน่าจะไปไหนน่าไม่ไกล เราลองมาหาก่อนนะครับ ถ้ากลางวันไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวเราฝากความหวังไว้ตอนกลางคืนครับ เพราะตอนฉายไฟเนี่ย มันน่าจะหาง่ายกว่าตอนกลางวัน เพราะตอนกลางวันเนี่ยเผื่อน้องพรางตัวครับ กลางคืนเนี่ยฉายไฟเนี่ยปุ๊บสีเหลืองเนี่ย เวลาโดนไฟมันเห็นชัดมากเลยครับ น่าจะหาง่ายกว่าตอนกลางวัน เดี๋ยววันเนี้ยผมจะค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งวันเลย และเดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time card.
จะมาอัปเดตนะครับ วันนี้เราหาเจ้าเหลืองมาทั้งวันเลยนะครับ เช้า สายเที่ยงบ่ายหามาหมดเลย ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ เรายังไม่เจอเจ้าเหลืองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามหาเรื่อยๆนะครับ ก็หาทั้งวันนะครับ ไม่เจอก็หาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรออีกทีรอลุ้นตอนกลางคืนนะครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเราใช้ไฟฉายส่องตามยอดไม้เนี่ยมันจะเห็นตัวเจ้าเหลืองง่ายขึ้น อาจจะอาจจะทำให้เราหาง่ายขึ้นและเจอนะครับ เดี๋ยวรอฝากความหวังไว้ตอนกลางคืนนะครับ และเดี๋ยวจะถ่ายทีตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนมาติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลางคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ กลางวันนี่หาทั้งวันแล้วไม่เจอ เดี๋ยวเรามาหาตอนกลางคืนกันนะครับ เผื่อเจอนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์พวกไฟฉายอะไรก่อนนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่หาตามต้นไม้ต่างๆก่อนนะครับ ลองฉายไฟดูนะครับ ว่าจะเจออะไรที่มันเหลืองๆไหม ถ้าเจอเหลืองๆเนี่ยก็คือน้องนะครับ หาดูตามยอดตามกิ่งไม้พวกนี้นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยชอบอยู่ตามยอดไม้นะครับ และกลางคืนเนี่ยน้องเนี่ยจะไม่ขยับตัวนะครับ ทำให้เวลาเราเจอตัวเนี่ยเราจะจับได้ง่ายๆนะครับ ต้นนี้น่าจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นต่อเลยนะครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูพุ่มนี้บ้างครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเหลืองๆนะครับ พุ่มนี้ก็ถือว่ามีต้นไม้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองหาหาดูก่อนนะครับ ว่าจะเจอน้องไหม แต่ว่าตามต้นหญ้าเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะดูพวกตามกิ่งไม้ตามยอดไม้เป็นหลักนะครับ เพราะคิดว่าน้องคงไม่อยู่ที่พื้นดินนะครับ เพราะอีกัวน่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบเกาะกิ่งไม้เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ผมจะดูตามกิ่งไม้ตามอะไรเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทางโซนนี้กันต่อเลยนะครับ พอเมื่อกี้ดูทางฝั่งเมื่อกี้และไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางโซนหน้าบ้านบ้างนะครับ เพราะว่าโซนเนี้ยก็มีพวกต้นไม้อะไรเยอะแยะขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ แต่วันนี้ดีหน่อยครับ ฝนไม่ตกครับ ก็เลยทำให้เราหาง่ายหน่อย ถ้าฝนตกเนี่ยแย่เลยครับ จะหาลำบากมาก นี่นะครับ พยายามส่องตามกิ่งไม้ดูนะครับ ว่ามีเหลืองๆหรือเปล่า ถ้ามีเหลืองๆเข้าตามาเนี่ยเสร็จเลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราก็หาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเลาะหาดูแถวนี้นะครับ ผมว่า เพราะว่าต้นไม้แถบเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับกรงของน้องนะครับ น้องนะตัวนิดเดียวครับ ตัวเท่านิ้วชี้เองครับ ผมเลยคิดว่าน้องอ่ะน่าจะไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ น่าจะอยู่บริเวณกรงนี่แหละ ไปไหนได้ไม่ไกลหรอก โซนนี้ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ เรามาดูโซนถัดไปเลยนะครับ ว่ามีน้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโซนเนี้ยผมจะมีพวกท่อนไม้เอาไว้ตกแต่งสวนเยอะแยะครับ เผื่อน้องอาจจะหลบตามท่อนไม้อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ คือตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ ไม่รู้ว่าน้องจะไปหลบอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้น้องหายเนี่ยก็ผ่านมาแล้วประมาณ สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ จากที่น้องหายนะครับกำลังพยายามหาอยู่นะครับ หาทั้งวันครับ หาตั้งแต่เช้า เที่ยง บ่าย แล้วก็มาเย็นนะครับ แล้วก็มาตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยผมถือเป็นความหวังสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเจอเนี่ยก็จะเจอตอนกลางคืนนี่แหละครับ เพราะกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเจอหายากครับ น้องเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าฉายไฟไปเจอสีเหลืองๆเนี่ยก็แสดงว่าคือตัวน้องน่าจะหาง่ายนะครับตอนกลางคืน มาหาต้นนี้กันต่อนะครับ ซึ่งต้นนี้ ผมคิดว่าน้องจะอยู่ต้นนี้นะครับ เพราะต้นนี้อยู่ใกล้กันกรงน้องมากเลยครับ ผมมาหาต้นนี้หลายรอบแล้วมาหาต้นนี้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะต้นนี้จะอยู่ห่างจากกรงน้องนี่แค่สองเมตรเองนะครับ และต้นนี้ผมว่ามันมีกิ่งไม้กิ่งอะไรเยอะแยะ มันเหมาะแก่การพรางตัวและเหมาะกับการมาเกาะกิ่งไม้มากเลยครับ แต่ยังไม่เจอนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ยนานแค่ไหนแล้วนะครับ แต่ว่าผมอะมาส่องไฟอยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ หารอบบ้าน หาตามสวน หาตามต้นต้นไม้ท่อนไม้อะไรอย่างงี้ครับ ยังไม่เจอเลยนะครับ ก็ได้แต่ส่องไฟไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีหวังอยู่ครับ ว่าน้องจะอยู่แถวนี้ เพราะว่าเพิ่งหายไปวันนี้เอง ยังหวังอยู่นะครับ ยังหวังจะเจอน้องอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ตามยอดไม้ตามอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีเลยครับ เจอแต่แมลงครับกับจิ้งจกเป็นหลักครับ จิ้งจกนี่เจอหลายตัวแล้วครับ แล้วก็เจอเมื่อกี้เจอกิ้งก่าตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ่ายไม่ทัน แต่เป็นกิ่งก่าไทยนะครับ ตัวเล็กๆเหมือนกันเลยครับ ตอนแรกนึกว่าใช่แล้ว แต่พอมาดูใกล้ๆแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นกิ่งก่าไทยนะครับ นี่ครับ ยังไม่เห็นนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวเรามาดู ต้นนี้ก็จะเป็นต้นต่อมา ใกล้ๆกันหนู แต่ว่าต้นนี้ถ้าเข้าไปในต้นนี้นะลำบากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพุ่มครับ หายากมากครับ ต้นนี้หายากมาก ถ้าเข้าไปเนี่ยโอ้โหงานใหญ่ครับ หายังไงก็ไม่เจอครับต้นนี้ แต่ว่าพยายามจะดู ตามยอดไม้ก่อนนะครับ จะได้แบบดูง่ายๆ เพราะในพุ่มตรงกลางแกนกลางมันเนี่ยน่าจะเข้าไปดูลำบาก จากที่ส่องๆดูเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลยครับ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยทั้งนั้น เงียบมากเลยนะครับ ตอนนี้ พยายามหาไปเรื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันต่อครับ ต้นนี้ก็อยู่ใกล้กรงน้องเหมือนกันนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอตอนนี้ นี่ครับตามยอดไม้ที่ผมสันนิษฐานว่าน้องจะอยู่ แต่ก็ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่เจอเลยสักยอดหนึ่ง ตอนนี้ก็หามาได้แบบเกือบจะทั้งบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ยังไม่เจอนะครับ หายากมากเลยครับ ตอนแรกเข้าใจว่าตัวเหลืองๆเนี่ย จะหาง่ายตอนคืน เอาไปเอามากลับกลายเป็นหาลำบากมากเลยครับ เพราะว่ามันมีใบไม้เหลืองๆหลายใบ ไอ้เราก็เข้าใจว่าเหลืองๆเนี่ยคืออีกัวน่า แต่จริงๆเป็นใบไม้เหลืองๆนะครับ ทำให้เราเรายังไม่เจอนะครับ เจอเหลืองๆหลอกตาไปหมด เดี๋ยวหาต่อครับ หาต่อไปเรื่อยๆครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนที่เรามาหาเนี่ยเจแอนก็จะมาช่วยเราหาด้วยนะครับ แล้วแถวนี้ เจแอนเจออะไรบ้างเจแอน ฮะ เจแอนเจออะไรไหม แอนเจออะไรบ้างลูก ช่วยพ่อหาอีกัวน่ากับลูกเร็ว เจแอนเร็ว ไปวิ่งไปลูกเร็ว ตอนนี้เรามาหาแถวๆกระถางต้นไม้นะครับ เพราะแถวเนี้ย มันก็อยู่ใกล้ๆกรงนะครับ ห่างจากกรงอีกัวน่าเนี่ยแค่ประมาณ สองถึงสาม เมตรเองครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นมะกรูดนะครับ ต้นมะกรูดไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาเลาะดูแถวกระถางครับ เพราะแถวกระถางเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วใบมันหนาครับ หายากมากเลยครับ ตรงนี้เป็นพุ่มนะครับ หาลำบากมากครับ อย่างเมื่อกี้เนี้ยเราไปที่ต้นข่อยนะครับ เราก็เจองูครับ ก็ตกใจไปหนึ่งครั้งเลยนะครับ เมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวเรามาเลาะหาก่อนนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้ ยังยังไม่มีเลยเหลืองเข้าตาเราเลยนะครับ ถัดจากกระถางนี่จะเป็นต้นยอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นยอนะครับ ดูยอดก่อนเลยครับ ต้นยอ ยังไม่เห็นนะครับ ต้นยอ เฮ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ อะไรนี่ เดี๋ยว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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 นี่ครับ นี่ครับ เห็นหางแล้วครับ เห็นน้องแล้ว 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 เห็นน้องแล้วครับ นี่ครับ เจอน้องแล้วครับ เห็นหน้าน้องแล้ว โอ้โห โชคดีมากเลยครับ เจอน้องแล้ว เดี๋ยวขอจับน้องก่อนนะครับ อ่า มาลูก มาลูก โอ้โห เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ในที่สุดแล้วก็เจอจนได้นะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวครับ น้องดิ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้เจอแล้วนะครับ เจ้าเหลืองของเราเจอแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ หลังจากใช้เวลาหาหนึ่งวัน ตอนกลางคืนก็ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะสี่ห้าทุ่มแล้วครับ เจอจนได้แล้วนะครับ นี่ครับเจ้าเรือของเรา หนีเที่ยวครับหนึ่งวันครับ น้องนอนอยู่ผมบอกแล้วครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ยเวลาส่องไฟนี่มันเห็นเข้าแล้วมันจะมันจะแบบจ้าเข้าตาเลยครับเหลืองๆเข้าตา นี่ครับโอ้โหดีใจมากนะครับ เจอน้องแล้ว เดี๋ยวเราเอาน้องไปเก็บก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยจับน้องให้อาหารนะครับ เพราะน้องน่าจะไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดีใจมากเลยครับ เจอเจ้าเหลือง ตรงตาเนี่ยบวมๆผมว่าน่าจะโดนยุงกัดนะครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ